อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ อี พี นี้จะมาคุยเรื่อง วิธีการเล่นอูด การแต่งอูด การตั้งเสียงอูด ฝึกเล่นพื้นฐาน basic basic ตัวนี้เป็นของโชว์หิ้วมาจากอียิปต์ ก็เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเอามาแปลงใส่สายเอ็นกีตาร์คลาสสิก ผสมกัน แล้วก็เอาลูกบิดกีตาร์มาใส่ ของเดิมก็เสียงก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่นิ่ง แล้วก็แต่งตรงงาช้างนี่แต่งร่องใหม่เพราะเขาสายเล่นสายคู่กัน ถ้าอยู่ชิดกันสายก็จะกระทบกันเสียงแผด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  แต่งร่องให้ห่างกันหน่อย แล้วก็มีเฟสตรงนี้เป็นไม้อยู่ ผมเอาออกไป ครับ เริ่มจากตกแต่งดัดแปลง พอเสร็จแล้ว เริ่มเล่นได้ ก็มาถึงวิธีตั้งสายตั้งเสียง หรือเรียกว่า tuner ของเขาจะมีทั้งหมด เดิมๆนี่ก็แบบมาตรฐานก็สิบเอ็ดสาย เป็นสายคู่ ห้าสาย สายเดียว สายเบสนี่สายเดียว สายบน สายหก ผมจะเรียกเป็นสายนะครับ ถึงจะคู่กันเนี่ย อย่างสายหนึ่งก็ สายหนึ่งมีล่างมีบน สายสองมีล่างมีบน ประมาณนี้นะครับ มีสายหกสายเดียวนะครับ มีเส้นเดียว วิธีตั้งสายก็ สายที่หนึ่ง ถ้าเป็น กีตาร์ปกติ จะเป็นโน้ตตัวเรหรือตัว E ที่เรียกว่าตัว E สาย E อะไรประเภทเนี้ย ของอูดนี่สายหนึ่งเป็นตัวโดนะครับตามมาตรฐานครับ อูดเขาก็มีตั้ง ตั้งเสียง หลายแบบหลายวิธีอยู่เหมือนกันแล้วแต่ถนัดแต่เอาแบบมาตรฐานเดิมๆเลยแล้วกันครับ สายหนึ่งสาย C อย่าลืมนะครับมีสองสาย สายหนึ่งล่างสายหนึ่งบนสายหนึ่งล่างสายหนึ่งบน วิธีตั้งสายนะครับ เวลาตั้งสายเปล่า สมมุติว่ามี tuner ดู ก็จะเป็นโน้ต โดโดใช่ไหม เขาจะไม่ตั้ง กลางแบบ ตัวโดแล้วมีสมมติมีเข็มอย่างเงี้ย แล้วตัวโดแล้วกลางอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ สายหนึ่งเขาจะตั้งเพี้ยนต่ำ ตัวโดต่ำ สายหนึ่งโดต่ำ สายหนึ่งบน โดเพี้ยนสูง นะ ล่างบน ล่าง บน เสียงก็จะถ้าเป็นสายเปล่าเสียงก็จะเหลื่อมนิดๆล่างเพี้ยนต่ำบนเพี้ยนสูง เพราะเวลาเล่นจริงเขาจะไม่เล่นสายเปล่าเลย อย่างตัวโด อ๋อมีอีกนิดนึง อย่างเวลาตั้งสายอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ทำ แปะ เอากระดาษกาวมาแปะไว้นะครับ แค่สองตำแหน่งพอพอเอาเป็นพอรู้เฉยๆ อ่าต่อครับเมื่อกี้สายหนึ่งนะครับ C C สายล่างเพี้ยนต่ำ C สายบนเพี้ยนสูง สายเปล่านะครับดีสายเปล่า สายสายที่สอง ตัวซอน หรือว่า G ล่างบนล่างบน ล่างบน ล่าง บน ล่าง โน้ตตัวซอนซอนเพี้ยนต่ำล่าง ซอนบนเพี้ยนสูง ครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปสายที่สาม โน้ตตัวเร หรือตัวดี ใช่ป่ะ ล่างเพี้ยนต่ำ สายสามสามล่างเลต่ำ สายบน สายสามเลเพี้ยนสูง ครับประมาณนี้ครับไปสามสายละต่อสายที่สี่ โน้ตตัวลาหรือสาย A สายสี่ A ล่างเพี้ยนต่ำ A บนเพี้ยนสูง ครับ มาสายที่ห้า ตัว F สาย F หรือตัวฟา ล่างฟาเพี้ยนต่ำบนฟาเพี้ยนสูง สุดท้ายสายที่หก มีสายเดียวโน้ต ตัวโดหรือ C ถ้า แรกๆก็ เวลาหาตำแหน่งเสียงก็ ฝึกฝึกเล่นกับสายเปล่าก่อนนะครับเพื่อจำเสียง พอรู้จะตำแหน่งเสียงแล้ว เลื่อนมือเข้ามาเล่นด้านใน จะไม่เล่นสายเปล่าแล้วนะครับ อย่างสายหนึ่ง C ก็มาจับนี่นะครับตรงนี้ C มาจับสายสอง C ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นสายเปล่าแล้วก็มาเล่นใกล้คอตรงนี้นะครับ นิ้วโป้งนิ้วโป้งจะติด ที่เป็น คอเขาเนี่ยฮะ เราจะเจ็บถลอก เจ็บถลอกเลยแหละถ้าเล่นสายเปล่าติดอย่างตรงนี้นะเล่นบน อันนี้ผมเล่นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ลองไล่เมโลดี้เริ่มจากบน สายหก สายเปล่าโด ไล่เมโลดี้โดเรมีไปเรื่อยนะครับมันจะได้ ถ้าคีย์ C นี่ไล่ได้สองรอบ เพราะตัวนี้เสียงมาตรฐานก็ตั้งตั้ง ไว้เล่นคีย์ C คีย์ D C minor D minor ประเภทนี้นะครับ โด เร ตำแหน่งเสียงสายหนึ่งถ้าสายหนึ่ง สองสามสี่ สายหนึ่งสองสามสี่นะครับจะเล่นสามตัวโน้ต อันนี้เล่นสายเปล่าด้วยนะครับ เอาสายที่ห้าเหลือสองตัวโน้ต จากสายที่ห้าสายคีย์ F F G พอสายที่สี่เป็น A แล้วครับ ลา ซอนฟา ฟาซอนลาลาซอนฟา เนี่ยครับสายที่ห้าครับสองตัวโน้ต สายที่หกสามตัวโน้ต สายที่หกตัวโดไล่ไปหาสายที่ห้าตัวฟา โด เร มีฟา สายที่ห้าฟา ซอน สายที่สี่ ลา สามตัวโน้ต ลา ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมตั้งเสียงเหลื่อมกันนะครับ เพี้ยน ต่ำเพี้ยนสูง เสียง จะไพเราะกังวาน เหมือนอะไรอ่ะเหมือนเสียงคอรัสในตัว คราวนี้เขาไม่มีเฟส แบบกีตาร์นะครับเป็นช่องช่องช่อง แต่วางตำแหน่งนิ้ว ไม่ใช่ตำแหน่งตรงๆอย่างนี้หมดเลยนะครับ มันจะเฉียงๆอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบกีตาร์เราจะจับนิ้ว ช่องตรง มีเฟส มีเฟสอย่างนี้ อาจจะวางนิ้วเป็น เป็นช่องตรงๆ แต่ไม่มีเฟส มันจะเฉียงๆอย่างนี้ ตำแหน่งเสียงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นตัวอย่างเพลงง่ายๆนะครับ ลองเล่นแบบเล่นสายเปล่า เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ในคีย์ C minor ก็ทาง แบบนี้ เหมาะสำหรับเล่นคีย์ C คีย์ D minor C minor นะ เพราะสอง สองสายบนเนี่ยเขา เล่นเป็นเสียงเบส สมมติกดตัว C ตัวโด ประมาณนี้นะครับ ลองเล่น อะไรอ่ะ จงทำดี อันนี้เล่นสายเปล่านะครับ ถ้าปกติถ้าจะเล่นปกติก็ย้ายมือมาเล่นช่วงนี้นะ กด กดทุกตัวโน้ต ถ้าเล่นตรงนี้ก็ปล่อยเล่นสายเปล่า ลองดูนะครับ อ๋อลืมบอกไป วิธี นี่เป็น ปิกที่เขาให้มากับ ตัวนะครับจะมีตัวหนึ่งจะมีสองอัน ปิก ก็เป็นพลาสติกหนาๆเหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้ปิก ปิกเบสประมาณนั้นนะครับ วิธีจับก็จับ อยู่ตรงข้อนี้นะครับ หางอยู่ประมาณกลับมาชี้ตรงนี้นะครับ แล้วกำครับ พอ ลองเล่นใหม่นะครับ ก็ถ้าเล่นสายเปล่าก็จะ สายหนึ่งเล่นสองตัวโน้ต สายเปล่าด้วยสาม เท่ากับเรากดแค่สองตัวโน้ตต่อสายหนึ่ง ครับลองดูนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม อ๋อลืมบอกไปอีก <laughs> ลืมบ่อย เวลาเล่นเราจะไม่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับ ถ้าเวลาฝึกจริงๆต้องมีกระจกไว้ฝึกนะครับ เราอยู่ข้างหลังเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลย หลังก็จะหนาใหญ่ ลืมบอก หลายเรื่องเลย ถ้านั่งเล่นอย่างนี้ก็ต้องวางขาแบบกีตาร์คลาสสิกต้องมีม้ามาลองขาข้างที่วางนี่ให้สูงขึ้นนะครับ จะไม่นั่งขาเท่ากัน ข้างข้างนี้จะต่ำกว่าข้างนี้สูงกว่า แล้วเวลา จะดีด ข้อพับศอกนะครับรัดไว้ตรงนี้นะครับ จะพอดีมือจะมาถึงนี่พอดี ด้านหน้านี้ตั้งตรงๆเลยครับ ตั้งฉากกับพื้นเลยครับ คนเล่นจะไม่เห็นเลย สายไหนเป็นสายไหนใช้ สัมผัส ด้วยความเคยชินอย่างเดียว แรกๆก็ดีดถูกดีดผิดดีดถูกอ่ะ จะดีดสายหนึ่งไปจับสายสองจะดีดสายสามไปจับสายสี่ คือเล่นกันคนละสาย ก็ต้องใช้เวลาฝึกหน่อยนะครับ อ่าลองเล่นสายเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าคราวนี้มา เล่นแบบจริงๆ เมื่อกี้เล่นสายเปล่าตัวโดใช้ นิ้วอะไรนะอ๋อนิ้วนาง จับที่ตัวโด เอามาเล่นด้านในใช้นิ้วชี้จับที่ตัวโด นี่นะครับ จับสายหนึ่งกระดีดอีกสายหนึ่ง เขาไม่มีเฟส ก็จะเลื่อนสไลด์มือง่ายเหมือนไวโอลิน ประมาณนี้นะครับ น่าจะบอกรายละเอียดหมดแล้วนะครับ ก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ ทักแชทมาได้นะครับ ก็ <coughs> รู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้นนะครับ อย่า หวังอะไรผมมาก <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม หวังว่าคงจะไปฝึกเล่นกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ อยากกดอะไรก็กดได้ครับ <laughs> ลาไปก่อนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ